มาถึงการอนุรักษ์มรดกอีกสาขาหนึ่งครับที่จังหวัดพิษณุโลกจัดพิธีไหว้ครูและครอบครูดนตรีพื้นบ้านมังคละประจำปีนี้ครับ ที่บริเวณลานหน้าที่ทำการชมรมอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านมังคละจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับสี่ หมู่ที่สี่ตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและครอบครูดนตรีพื้นบ้านมังคละประจำปีนี้ซึ่งชมรมอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านมังคละพิษณุโลกครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดวัฒนธรรมจังหวัดและองค์การบริหารส่วนตำบลจอมทองจัดขึ้นเป็นการสืบสานวัฒนธรรมการไหว้ครูดนตรีพื้นบ้านมังคละที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยมีเยาวชนรุ่นใหม่ครับเป็น Gen Y Gen Z นี่แหละครับที่จะตกต้องการสืบสานดนตรีมังคละศิลปะพื้นบ้านมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ
โดยมีพ่อครูและก็แม่ครูมังคละนำโดยอาจารย์ประโยชน์ลูกพลับประธานชมรมชมรมอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านมังคละจังหวัดพิษณุโลกนำกล่าวคำไหว้ครูครอบครูแก่ศิษย์ใหม่และสอนการเล่นดนตรีมังคละเบื้องต้นให้และชาวมังคละจากเก้าอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกยังได้รับกำลังใจแล้วก็พร้อมกันรำถวายมือแล้วก็เล่นดนตรีมังคละถวายครูอย่างไพเราะและสวยงามอย่างมากด้วยท่ารำมาตรฐานของจังหวัดพิษณุโลกและที่สำคัญที่บริเวณแห่งนี้ยังเป็นแหล่งขุดกลองมังคละกลองโกรกแล้วก็กลองอื่นๆทำเครื่องดนตรีไทยพื้นบ้านด้วยฝีมือแท้ๆแบบโบราณยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้ที่สนใจทางด้านอาจารย์ประโยชน์ลูกพลับประธานชมรม อนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านมังคละจังหวัดพิษณุโลกก็ยังได้กล่าวอีกว่าวงดนตรีมังคละในจังหวัดพิษณุโลกปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติสาขาศิลปะการแสดงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากนี้มังคละยังได้มีการรับขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับจังหวัดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การขึ้นทะเบียนนี้เป็นไปเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะการแสดงแบบดั้งเดิมให้เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกเพื่อพื้นที่ใกล้เคียงทางนี้อยากให้เยาวชนรุ่นหลังได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้ให้ลูกหลานต่อไปค่ะ